สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ อัปเดตสต็อก M นะ ก็ MSX ตัวเก่ามี หก คัน ตัวเก่ามี ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตัวใหม่ SF มี สี่ อีกคันสีแดงอีกคันหนึ่งอยู่ทางนี้นะ ยังไม่ได้เลื่อนมาให้ดู ตัวเก่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ราคานี้รวมโอนเลยนะครับ ชอบสีไหนเลือกเลย นี่มีสีดำ ดำล้วน ขาวล้วน เหลืองดำ สีม่วงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สีน้ำเงิน ราคาตัวตาโตนี่จะอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ราคานี้รวมโอนให้เลย ทะเบียนพรบต่อให้ครบ ส่วน SF จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ มีสีในเล่มมันจะบอกเหลืองดำนะ ขาวดำเหลืองดำ ตัวนี้เขาติดเป็นฟิล์มนะครับ แล้วก็มีสีแดงอีกคันหนึ่งทางนี้ เดี๋ยวเดินมาให้ดูครับ ไม่ได้เอาออกไป มันจอดแล้วมันล้นนี่ครับ สีแดงดำ ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตัวเก่า สองเจ็ดห้า ตัวใหม่ สามสองห้า ครับ ราคารวมโอน รับประกันตัวเครื่อง สอง เดือนครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบทุกคันครับ สนใจก็แวะมาดูก่อนได้ครับ ถ้าสไตล์แต่งเป็นคันนี้นะ แฮนด์แต่งแล้วก็ท่อบูมบูมนิดๆท่อผ่าครับ ขาวดำ เหลือง โอเค ชอบคันไหนก็แวะมาดูมาลองขับได้ครับ ถูกใจราคาพอลดได้นิดหน่อยนะครับ เพราะราคานี้รวมโอนให้ด้วย ทะเบียนพรบต่อให้ครบรับประกันตัวเครื่องอีก สอง เดือน สนใจยังไงโทรติดต่อครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอ็ม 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 มาจัด